กราบสวัสดีครับผมเจอกันกับช่องคักขนาดคือเก่าอีกแล้ว มา ตำปูม้า ใส่ข้าวปุ้นกับใส่แซลมอนพร้อมครับ แบบนัวๆเลยครับเนี่ย ชิมเบิ่ง โคตรนัวเลยครับเนี่ย ตำเองเลยนะครับ หมุนแซลมอน เนี่ยใส่ข้าวปุ้นเป็นข้าวปุ้นลวกน้ำร้อนครับข้าวปุ้นน้อย หน่วยการเนี่ยพี่ฟ้า เป็นไง
แซ่บ
คือเฮ็ดจีน่ะบ่พร้อมกินแต่
อ๋อปกติเนี่ย
นี่ครับ แซลมอนตอนนี้ไง ดังป้องแป้งป้องแป้งดีเลยวะ น้ำมันรั่วดีไหมพี่แบบ
แซ่บดิ
ผักกับกว่าผักเอา ข้าวปุ้นพอดีผมได้สั่งของครู่จุ๋ยครับ สั่งมาไว้แต่โดนๆพุ่นแหล้วครับกินมาทันได้หมดอยู่ ของช่อง อิหยังก็กินแซ่บแบบนัวๆแต่โดนๆได้บักหลายเลยครับข้าวปุ้นเพิ่น นี่ เส้นน้อยดีดี โอ้เสียงกินไหม นัวดีดีวะ ถ้วยในห้องเออ พักเอาลงไว้นี่เนาะ ยื้อไปหยิบพวกเรา โคตรแซ่บเลยชิมแซลมอนไป
มันแบบ แซ่บอยู่มัน
โอ้น้ำนะสุดยอดเลย เอายับไปให้ทาง จะไม่ได้ยื้อไก่
เป็น
หึ
บอมันดัง
ดังเลย
มันไปต่ำก็สวยไหม
คักขนาดวะ ตลาดแก้วนะ
ผู้น้อย
ใส่มือเลย ยังหายัง
บ่ ไม่ดังบ่ ซื่อ
หลังตัวขันเบาเนาะ เรียนวิชาหยังในมือ
คณิตคณิตวิทย์ไทยสังคม
คณิตวิทย์ไทยสังคม
แม่นมาหมด แล้วก็
จัดตารางเรียนมาย่ำไปแต่ละมื้อ จะบอกว่ามึงเอาไปเหมือนทุกวิชา
มันก็
จัดตัวกระเป๋าจังเบาบ่จัดบ่ได้เด้ มันสิแบกไปอะนะเรียนสามวิชาแล้วมันขนไปเหมือนจังซี่บ่
บ่ คณิตนี่บ่เอาออกหรอกมันมีซุมื้อ
คณิตผู้ใดสอนครูผู้ชายบ่
มี
ครูสอนดีบ่ครูคณิต
ก็ดีอยู่
เพิ่นให้บ่
ให้แล้วให้จักหน่อยขี้ดื้อบ่ฟังครูคุยกันแนว
คณิตคิดมากบ่
แม่น
ตอนม.3เนี่ยเรียนคณิตศาสตร์เรื่องอะไรดอก
เรื่องพวกตอนนี้ก็ความน่าจะเป็นโคตรงงเลย
อันยังก็สถิติตัวนั้น
แม่น
แม่นแล้วมึงบ่ตั้งใจเนาะมึงก็งงเด้อมึงลองตั้งใจเบิ่งมีสมาธิกับมันมันสิเข้าใจของมันเอง เว้ยอันนั้นจังได๋เนาะ สิไปว่าโคตรงงเลยเจ้าของบ่ตั้งใจ มันบ่มีอิหยังง่ายมา มันบ่ได้ง่ายมาเสมอดอกมันต้องตั้งใจแต่เก่าเนาะ โตผู้ใดเป็นโตท็อปในห้อง ผู้หญิงผู้ชาย
กระเทย กระเทย
นั่นแหละมึงไปหามัน เอาไปให้มันติวให้ไหม
กระเทยลองสูเอ้ยกระเทยทรงผมรองทรงสูง โคตรเท่
เอาก็ให้มันติวให้ไหมความหมายไหม มันบ่เข้าใจเรื่องใดมันก็ไปถามมันแหม
อ๋อ
ไปงมแต่เล่นแต่โทรศัพท์มันก็บ่ได้เด้ เลี้ยงเขามันจักมื้อนึงอะ ติวให้กูแหน่วางสิ โอ้เป็นหยังก็หมู่เดียวกันบ่แม่นเขารู้จักบ่ซั่น
จัก
เออเขาไปบอกติวให้เฮาแหน่วางสิ เดี๋ยวเฮาซื้อขนมมาฝากวาง โอ้กามขี้คร้านแคะครับ มันขี้คร้านดอก กินก็ได้เด้แต่ว่ามันอยากกินยากไหม ก็เลยบ่ค่อยกินปานใดครับ กามเด้ แต่ที่จริงมันก็กินได้เนื้อมันก็หลายอยู่ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด ย้านฟีฟ่ามันกินบ่ได้
ก็ว่าอยู่
ว่ากันอ้ายกินอีหลี ที่จริงเผ็ดกว่านี้มันจั่งสะใจนะ
ไปมันนี่มาแปลก
มันต้องใส่พริกแห้งนำ
ข้าวพริกแห้งเคยกินโอ้โหพริกแห้ง
ใส่พริกแห้งผสมพริกดิบโอ้สุดยอด
นี่เลย
กินได้ไหม
เกือบอิ่มละ
เหลือแต่กามแล้ว ยัง
อิ่ม
เล็ม ใกล้หมดแล้วเนี่ยมีแต่กามแล้ว สู่ต่อไป
เอาเลย ตันละ
เอาออกไปก่อนก็ได้ ลากคลิปกันหน่อยทักทายกัน สวัสดีครับกัน
อืม
สวัสดีครับก็คือ
มาเลยครับ
ไหน
นั่นดีวะ
ปลดไม้เหรอครับ กินน้ำ น้องมันอิ่มเหรอ เห็นอย่างที่มันเหลือแต่อันนี้นะครับ เหลือแต่กามมัน กับข้าวปุ้น โอเคครับ คลิปนี้สุดยอดมากเลย
เล็กจนโต มือว่ากินเนี่ยปวดท้วง มันหายแล้ว โอ้แม่
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ เอาละ